สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ZoneGus LifeOnTheWorld
Let's synchronize.
มนุษย์ แน่นอนนะคะว่ามนุษย์เรานั้นเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่อาศัยอยู่บนโลกใบนี้ แม้ว่าในกลุ่มประเทศอาเซียนนะคะจะพบว่าประชากรชายที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปที่มีความสูงที่สุดจะเป็นของประเทศสิงคโปร์ซึ่งมีความสูงเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดหก เซนติเมตร และในขณะที่ประเทศไทยเรานะคะประชากรชายที่มีความสูงเฉลี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดสอง เซนติเมตร และในขณะเดียวกันนะคะประเทศที่ประชากรชายมีความสูงเฉลี่ยสูงที่สุดในโลกนั้นเป็นของเนเธอร์แลนด์ซึ่งมีความสูงเฉลี่ยนะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสองจุดห้า เซนติเมตร หลายคนอาจจะมองว่าคนที่ตัวสูงใหญ่มักจะได้เปรียบในหลายๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นที่หมายตานะคะของการทาบทามไปเป็นนักกีฬาหรือรูปร่างสูงใหญ่อาจจะทำให้คนอื่นนั้นเกรงกลัว แต่ถ้าให้มองในมุมกว้างๆ มนุษย์เรานั้นนะคะยังเป็นเพียงแค่สิ่งมีชีวิตเล็กๆเท่านั้นเองนะคะ ถ้าเทียบกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆในโลกใบนี้ วาฬสีน้ำเงิน เรามาเริ่มกันที่สัตว์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกเท่าที่เคยมีมา อย่างเจ้าวาฬสีน้ำเงินกันก่อนก็แล้วกันนะคะ เจ้าสัตว์ยักษ์ใหญ่แห่งท้องทะเลที่เมื่อโตเต็มที่จะมีความยาวกว่า สามสิบ เมตร และหนักนะคะกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ตัน หรือว่าราวๆ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลกรัม ถ้าหากว่าเรานะคะจะเทียบกับมนุษย์ที่มีความสูงเฉลี่ยประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนติเมตร ก็ต้องใช้คนนะคะต่อตัวกันถึง สิบเจ็ด คน จึงจะเพียงพอกับขนาดของวาฬ สามสิบ เมตรและจะนำคนนะคะที่มีน้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าสิบหกจุดสี่ กิโลกรัมถึง สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ คน จึงจะเทียบเท่ากับวาฬสีน้ำเงินตัวใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ตัน หนึ่งตัว จึงไม่น่าแปลกใจเลยนะคะ ที่มันกลายเป็นสัตว์ยักษ์ใหญ่ที่สุดในโลกเท่าที่เคยมีมานั่นเองล่ะค่ะ แมงกะพรุนแผงคอสิงโต ยังคงอยู่กันที่ในท้องทะเลนะคะ นอกเหนือจากวาฬสีน้ำเงินแล้ว มากันที่สายพันธุ์แมงกะพรุนนะคะ ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก อย่างแมงกะพรุนแผงคอสิงโตกันบ้างดีกว่าค่ะ เจ้าแมงกะพรุนยักษ์ที่มีขนาดความกว้างมากกว่า สอง เมตร ซึ่งหนวดของมันนั้นนะคะ สามารถที่จะแผ่ขยายได้ยาวมาก โดยตัวที่ยาวที่สุดที่เคยถูกค้นพบและบันทึกเอาไว้ได้นั้น คือตัวที่ถูกพบนะคะในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสาม บริเวณชายฝั่งเมสซาชูเซตส์ของสหรัฐอเมริกาโดยมีความยาวนะคะถึง สามสิบเจ็ด เมตรด้วยกัน เรียกได้ว่าขนาดพอๆกับวาฬสีน้ำเงินขนาดใหญ่เลยนะคะ และนั่นจึงทำให้สิ่งมีชีวิตชนิดนี้คว้าตำแหน่งสายพันธุ์แมงกะพรุนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกไปครองนั่นเองล่ะค่ะ ต้นสนซีโคยา จากอาณาจักรสัตว์นะคะแอดจะพาไปพบความตื่นตาตื่นใจกับอาณาจักรพืชกันบ้างดีกว่าค่ะแอดจะพาไปชมต้นสนซีโคยาที่พบได้มากนะคะในอุทยานแห่งชาติซีโคยาในป่าทางตอนเหนือของรัฐแคลิฟอร์เนียโดยต้นสนยักษ์ซีโคยานะคะที่ใหญ่ที่สุดในโลกนั้นมีชื่อเรียกว่านายพลเชอร์แมนซึ่งมีความสูงนะคะเกือบ แปดสิบสี่ เมตร ปริมาตรเนื้อไม้นะคะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ลูกบาศก์เมตรและมีอายุยืนยาวกว่า สองพันสองร้อย ปีซึ่งถ้าเทียบนะคะกับวาฬสีน้ำเงินแล้วก็คงต้องเอาวาฬสีน้ำเงินมาต่อกันเกือบสามตัวจึงจะเท่ากับนายพลเชอร์แมนหนึ่งต้นนะคะหรือถ้าเอามนุษย์นะคะมาต่อตัวรวมกันก็ต้องใช้คนจำนวนมากถึง สี่สิบแปด คนเลยทีเดียวล่ะค่ะซึ่งต้นสนยักษ์ต้นนี้นะคะก็ได้รับตำแหน่งต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกในเชิงปริมาณไปครองได้ในที่สุดนั่นเองล่ะค่ะ ต้นไม้ที่สูงที่สุดในโลก แม้ว่านายพลเชอร์แมนนะคะจะเป็นต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกในเชิงปริมาณแต่มันก็ไม่ใช่ต้นไม้ที่สูงที่สุดในโลกหรอกนะคะเพราะต้นไม้ที่สูงที่สุดในโลกนั้นมีชื่อว่าไฮพีเรียนซึ่งเป็นต้นโคดเรดวูดนะคะที่ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติเรดวูดในรัฐแคลิฟอร์เนียเช่นเดียวกันโดยต้นไม้ต้นนี้มีความสูงเกือบหนึ่งร้อยสิบหกเมตรซึ่งเทียบเท่านะคะกับความสูงของนายพลเชอร์แมนหนึ่งต้นบวกกับวาฬสีน้ำเงินขนาดมาตรฐานอีกหนึ่งตัวเชียวละค่ะซึ่งตำแหน่งของต้นไม้ชนิดนี้ยังคงถูกเก็บเอาไว้เป็นความลับเพื่อต้องการที่จะปกป้องต้นไม้ต้นนี้เอาไว้นั่นเองล่ะค่ะ อาณาจักรแพนโด เราอาจจะเห็นต้นไม้ขนาดใหญ่ที่สุดและสูงที่สุดกันมาแล้วแต่นอกเหนือจากนี้นะคะในอาณาจักรพืชก็ยังมีสิ่งมหัศจรรย์อยู่อีกมากมายแอดจะพาไปทำความรู้จักนะคะกับแพนโดหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่ขึ้นชื่อว่าใหญ่ที่สุดในโลกที่ตั้งอยู่นะคะในป่าสงวนแห่งชาติฟิสเลกในรัฐยูทาห์ของสหรัฐอเมริกาซึ่งประกอบไปด้วยต้น Quaking Aspen ซึ่งเป็นต้นไม้พันธุ์ประหลาดที่สามารถขยายพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศจากระบบรากของมันได้ซึ่งแทนที่มันนะคะจะใช้เทคนิคการเติบโตแบบต้นเดียวแล้วก็ขยายต้นให้โตแล้วก็สูงไปเรื่อยๆเหมือนกับต้นไม้ต้นอื่นๆมันกลับใช้กลยุทธ์ตรงกันข้ามด้วยการแตกหน่อแล้วก็เติบโตนะคะบนระบบรากเดียวกันจนกลายเป็นสวนแอสเพนขนาดใหญ่ที่มีจำนวนมากกว่า สี่หมื่นเจ็ดพัน ต้นครอบคลุมพื้นที่นะคะกว่า สองร้อยหกสิบแปด ไร่เรียกได้ว่าเป็นผลงานที่เกิดจากต้นแอสเพนนะคะเพียงต้นเดียวเท่านั้นเองนะคะแล้วก็มีอายุนะคะยืนยาวประมาณ แปดหมื่น ปีซึ่งเริ่มต้นนับนะคะจากต้นแอสเพนต้นแรกที่แตกหน่อมาตั้งแต่ช่วงหลังยุคน้ำแข็งครั้งสุดท้ายใหม่ๆนู่นล่ะค่ะซึ่งต้นของมันนะคะแม้จะไม่สูงมากนักแต่หากนับรวมจำนวนต้นที่มีมากมายมหาศาลแล้วมันมีน้ำหนักรวมกันนะคะมากถึง หกพัน ตันซึ่งเทียบเท่ากับวาฬสีน้ำเงินนะคะถึง สามสิบแปด ตัวและมนุษย์ถึงเกือบ เก้าหมื่นเจ็ดพัน คนเชียวล่ะค่ะและด้วยเหตุนี้เองนะคะอาณาจักรแพนโดแห่งนี้จึงกลายเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกและอายุยืนมากที่สุดในโลกนั่นเองล่ะค่ะ เห็ดรา ทำความรู้จักกับสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดใหญ่ ทั้งจากอาณาจักรสัตว์และก็อาณาจักรพืชกันมาแล้ว คราวนี้นะคะแอดจะพาไปยังอาณาจักรเห็ดรากันค่ะ แน่นอนนะคะว่าอาณาจักรเห็ดราหรือว่าฟังใจนั้น เป็นอีกหนึ่งอาณาจักรที่เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์มากมาย และหนึ่งในนั้นนะคะ มันก็คือนักฆ่าเลือดเย็น อย่างเจ้าเห็ดปรสิตที่มีชื่อว่า Honey Mushroom หรือที่มีชื่อวิทยาศาสตร์นะคะว่า Armillaria ostoyae ซึ่งได้รับการบันทึกนะคะว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งถูกค้นพบในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด บริเวณป่าบลูเมาเทน ซึ่งปัจจุบันนะคะเป็นพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติเมลเฮีย ในรัฐโอเรกอนของสหรัฐอเมริกา โดยครอบคลุมพื้นที่นะคะกว่า เก้าถึงสิบ ตารางกิโลเมตร หรือว่าราวๆ ห้าถึงหกพัน ไร่เชียวนะคะ แน่นอนนะคะว่ามันไม่ใช่เห็ดที่ใหญ่โตมโหฬารที่จะโผล่ออกมาเหนือพื้นดินเหมือนภาพที่เราจินตนาการเอาไว้ แต่ส่วนใหญ่พวกมันนะคะจะอาศัยอยู่ภายใต้พื้นดิน ในรูปของเส้นใยสีขาวที่พันกันจนยุ่งเหยิงเป็นจำนวนมาก ซึ่งเปรียบเสมือนรากของเห็ดที่แผ่ขยายนะคะ ชอนชัยไปตามรากต้นไม้ ทำให้ต้นไม้เหล่านั้นถึงแก่ความตาย และมันก็จะโผล่ขึ้นมาเหนือพื้นดิน แถมยังเป็นเห็ดนะคะที่นำมากินได้อีกด้วยนะคะ แน่นอนนะคะว่าสำหรับเห็ดนั้นมวลรวมของมันก็ไม่ได้มีน้ำหนักมากมายสักเท่าไหร่ โดยประมาณเอาไว้ว่าน่าจะหนักราวๆหกร้อยห้าตัน หรือว่าประมาณหนึ่งในสิบของแพนโด หรือเทียบเท่านะคะกับวาฬสีน้ำเงินประมาณสี่ตัว แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ ปัจจุบันเหล่าบรรดานักวิจัยและก็นักวิทยาศาสตร์ด้านพันธุ์พืชและป่าไม้ของสหรัฐอเมริกา ก็ได้ยืนยันแล้วนะคะว่าเจ้าเห็ดยักษ์ชนิดนี้มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกที่เชื่อมประสานอยู่ภายใต้พื้นดินนั่นเองล่ะค่ะ เป็นยังไงล่ะคะ เรียกได้ว่าคาดไม่ถึงกันไปเลยใช่ไหมล่ะคะ หากว่าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ แอดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ